ถ้าปัญหาติดกระดาษกาวใช้เวลานานละอองสีติดที่รถยนต์พลาสติกคลุมซ่อม น่าจะตอบโจทย์สำหรับงานที่ต้องการเวลาและความเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกคลุมซ่อมของดากอนนะครับมีความยาว4 เมตรคูณเมตร50นะครับ ตัวนี้การใช้งานก็ง่ายครับเดี๋ยวเราลองมาติดรถรอบคันคันนี้ดูครับขนาด4คูณ150 เมตรนะครับเดี๋ยวเราลองมาติดรถรอบคันคันนี้ดูครับ ตัวนี้นะครับเวลาติดนะครับ ต้องใช้คำว่า paint this side นะครับ paint this side ก็คือว่า เอาตัวหนังสือเนี่ยขึ้นอยู่ข้างบนนะครับถ้าตัวหนังสือกลับไปอยู่ข้างล่างเนี่ย น้ำหมึกก็จะลงไปที่เคลียร์ของลูกค้าได้นะครับให้อยู่ด้านบนนะครับแล้วแผ่นชิ้นงานชิ้นนี้เนี่ย ก็จะเป็นไฟฟ้าสถิตนะครับ เวลาลูกค้าดึงนะครับ ชิ้นงาน ก็จะดูดเข้าไปที่ชิ้นงานในลักษณะนี้ครับ เมื่อดูดชิ้นงานแล้วเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันครับ ตัวนี้เนี่ยแทบไม่ต้องใช้กระดาษกาวเลยนะครับในบางส่วนที่เราต้องการพลาสติกคลุมตัวชิ้นงานเอาไว้นะครับ เพราะพลาสติกตัวนี้เป็นไฟฟ้าสถิตนะครับเขาก็จะดูดติดไปที่ชิ้นงานนะครับแค่ตบเบาๆนะครับ เพื่อป้องกันละอองสีนะครับสำหรับรถเพิ่งพ่นในอู่นะครับ พอเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับ สมมุติเราต้องการจะพ่นชิ้นส่วนด้านท้ายนะครับเราก็ใช้คัตเตอร์กรีด เป็นช่องสำหรับการพ่นนะครับการติดกระดาษรอบคันก็จะง่ายและประหยัดเวลาสำหรับอู่พ่นสีรถยนต์ครับ